โอ้ คุณดูซะก่อนครับ เรามาเจออะไรที่นี่นะโอ้ว้าวต้องร้องว้าวเลยโอ้ เราเริ่มขึ้น จากตีนภูตีนผา1536นะครับเดี๋ยว ดูว่าเราจะไปถึงนู่นกี่นาทีกี่โมง นะผาหนามไซครับผาหนามไซ วันนี้ ผลพักทีมงานเมียด่ายังมาอยู่ตอนนี้หน้าตายังดีอยู่ทุกคนครับยังยิ้มได้ครับยังยิ้มได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะสังเกตอาการเรื่อยๆครับ ข้างหน้าก็จะมีฝรั่งเด็กๆนำหน้าอยู่เดือดร้อนๆนะครับ นั่น ปุ๋ยอะไรเนี่ยตัวมีไหนละ ไปอายคนเท่าน่ะล่ะเฮ้ย ไปตั้งน่ะ โอ้เขากับเสาอะไรนะเฮ้ย ป้าเอ็นเข้าท่านี่เริ่มมีอากาศละ ครึ่งทางแล้วมั้ง หาน้ำใส่ครับ เราต้องลงให้ ขึ้นไปแล้วก็ต้องลงมาก่อนมืด ว่าไม่ได้เอาไฟฉายมา ไฟฉายอยู่ในรถ ลงไปเอาไฟฉายแล้วขึ้นมาใหม่ดีไหม บ้าแล้ว ผมก็ไม่รู้ผมขึ้นมาทำไม เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อน แล้ว ไม่มีใครขึ้นมาแล้วมั้งเนี่ย เงียบหมดเลย มืดแล้วนะครับตอนนี้ ทั้งลื่นทั้งมืด ทั้งสูงชัน เหนื่อย ร้อน ทุกอย่าง นะครับ แต่เราต้องขึ้นไปให้ได้การชนะใจตัวเอง คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ มีคนลงมาแล้ว มีคนลงมาแล้วไม่ คนลงมาแล้ว เฮ้ย อ๋อ โอเค พักก่อนให้เขาลงมาก่อนนะครับ เชิญ ไมกี้ สุดยอด ขึ้นไปต่อครับ ใครไม่มาเราจะมาเราจะขึ้นครับ
ขึ้นมาได้เลยครับสุดยอด
<laughs> สุดยอดจริงๆเลยใช่ไหม
คุ้มกับการเหนื่อยแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว โอเคเลย แซงมัน10 คนแล้วเนี่ย โอ้ย เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
โอ้กำลังมาครับ
ครับ คือ ฝรั่งที่เดินสวนลงมาเมื่อกี้เขาบอกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ทำได้ด้วยตัวคุณเอง you got you go โอเค thank you จะบอกกันไหม ถึงแล้ว หายหมดเลยพลพรรค เฮ้ยทีมเมียดายอยู่ไหนเว้ย หายไปหมด เฮ้ย ไปไปไป คิดถึงเรื่อง Lone Survivor เลยวะ โอ้ คุณดูซะก่อนครับ เรามาเจออะไรที่นี่นะ โอ้ว้าวต้องร้องว้าวเลย เย้ โอ้ ผาหนามไซ เรามาถึงแล้ว เดิน ถึงแล้วเว้ย ผมแซงมาประมาณ10 คนครับโอ้โหคุยซะหน่อย โอ้ไม่มีใครเลย นี่ ผาหนามไซ คุณเลย บ้านผมไม่มี นี่ ผาหนามไซ ด้วยได้มาหอดแล้ว โอ้หอดแล้วบอ จุดสูงสุดเลย นี่ โอ้ไม่ต้องใช้โดรน หอดแล้วหอดแล้ว หอดแล้ว ผาหนามไซสปป.ลาว สุดยอด วิวหลักล้านครับ ไม่มีใครเลย เพราะว่าเราแซงมาหมดแล้วก็ เขาลงไปหมดแล้ว ดู วังเวียงครับถ้าเบื้องหลังนี่ก็วังเวียง ภูเขาหินปูนทั้งนั้นสวยงามตะวันตก ฝั่งนี้นะครับ ไมกี้และเติ้ลตี้ยังไม่ขึ้นมา <laughs> ดูซะก่อนครับพี่น้อง สวยจริงๆ นี่ถ้าแก่ตัวอีก กว่านี้คงไม่ได้มาแล้วครับ ดีที่ผมตัดสินใจมาตอนนี้นะ อีกหน่อยแก่ตัวก็คงไม่ไหวแล้ว ขนาดเมื่อกี้เด็กวัยรุ่นฝรั่งอะ ผมยังแซงมาเลย เดี๋ยวพักก่อนกินน้ำ ชมวิว นี่ไงที่เขามานั่งถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราลงไปนั่งครับต้องมีคนถ่ายให้แน่นอน ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วไมกี้มาแล้วครับไมกี้ เฮ้ยสปป.ลาวครับ สุดยอด อลังการมาก บนนี้บนนี้ งาม นี่ บ้านเราจะมี ดอยผางามแต่เขาไม่ให้ขึ้นนะ หรือว่าขึ้นก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยนะ แต่นี่โอเคเลยวิวสวยครับ ถ้าบ้านเราเปิดให้ขึ้นสักที่ก็คงจะประมาณนี้ละ นะเดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า วังเวียงเด้อวังเวียงวังเวียง อยากมาเมื่อ5 ปีก่อนแล้วแต่ไม่ได้มานะครับ ในที่สุดมาจนได้ เพลงประกอบเรียบร้อย วิวสวยมาก ไปมนุษย์ไฟฟ้าครับได้เลื่อนตำแหน่งใหม่นะครับเดี๋ยวคืนนี้ต้องฉลองให้หนักเลย <laughs>
ต่อสายสกัดนั่นไปสาว
ไหน
เดินไหมเขานี่
เดี๋ยว ชายฉะกันเลย ถ้าชายฉะกันนี่ไม่เอาละ วิวหลักล้านครับวิวหลักล้าน โอ้ รถบักกี้ ฮอดแล้วฮอดแล้วผาน้ำใส นี่ ผาน้ำใส ห้วยไข่ มาฮอดแล้วแมันบ่ อ่านบ่เป็นเด้อ อ่านบ่เป็นเดาเอามันคล้ายๆตัวเมือง ระวังตากง่าย <laughs> ระวังตากง่ายลงปูนนะ be careful ไว้ <laughs> ไป ได้เวลา
ผมได้คลิปของผมละ
ดาวโกดาวแล้ว
อ๋อถ่ายกลุ่มถ่ายกลุ่มมา
มา
ก็ตอนนี้แหละ
โย โย่ <laughs> วู้ฮู้ วังเวงไม่ว้าเว ไม่วังเวง
เราไปที่อื่น
ตองแดงตองแดงแบตจะหมดแล้วครับถ่ายมันหมดไป อันหนังเรื่อง Lone Survivor กับไอ้มันนั่น โดดลงหน้าผา ขาลงครับขาลง ขาลงนี่ระวังหัวเข่านะครับ อีผาน้ำใจครับขาลง เราต้องลงก่อนนะ เดี๋ยวมันจะซุ่นกัน โอ้ดูนะเนี่ยขาลงไง เห็นบ่เห็นบ่ นั่งเอาครับ เทคนิคการลงเขา แบบบ้านๆ ถ้าเป็นตอนเด็กๆนี่โหโหลงแล้วเนี่ย นี่แก่แล้วไม่ไหว อ๊บ ลงมาถึงครับคนแรกครับ ขึ้นคนแรกลงก็มาคนแรกเลย หายาแก้ปวดก่อน ยาแก้ปวดครับยาแก้ปวดกระป๋อง จักพันครับ 18,000 โอ้นี่ สุดยอดเลย
หนาวหมอกเมืองเหนือเพื่อสาวเมืองใต้ วังเวียงสำราญเลิงใจ หนาวในซื่นไปทุกแห่ง มีสายน้ำสอง ไหลล่องผ่านเนินหินแกง หนาวหมอกสร้างมาให้แห้งแทงใจขาดผู้แอบ